มาแล้วครับขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับมาในเวลา สิบโมงสิบนาทีนะครับ
ตั้งจะร้อยจะไป มีไม่เท่เลย
ขบวนเก้าศูนย์เก้า นะครับล่าช้าไป ล่าช้าไปหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับรถล่าช้าเลย นี่
เลขอะไรก็ไม่รู้ หนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสามเก้า
หนึ่งสองสองศูนย์
สามห้า
คันท้ายหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับ
ที่แม่แล้วติ
ต่อไปรอสองห้าเจ็ดนะครับ สองห้าเจ็ดไปแล้วก็จะสองห้านะครับ สองห้าเพิ่งมานะครับรถล่าช้าไป ไปแล้วเก้าศูนย์เก้า